ในพื้นที่ตำบลไม่มี ตรงไหนที่จะขึ้นฮอตสปอตให้เห็นเลยนะ ช่วงปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย เรื่องของการเผานี่แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ชุมชนเล็กๆที่โอบล้อมไปด้วยภูเขาและธรรมชาติที่สมบูรณ์ ซึ่งเกิดจากความร่วมมือของพลังบวร คือบ้านวัดและราชการ ที่นี่คือบ้านเขาขี้ฝอย ตำบลเขาขี้ฝอย อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี ชุมชนที่มีการจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อม และฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างยั่งยืน มีการสร้างเครือข่ายอาสาเฝ้าระวังไฟป่า และร่วมกันทำแนวกันไฟบริเวณเขานาค ในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ของทุกปีอีกหนึ่งกระบวนการที่สำคัญคือการหยุดเผาในที่โล่ง ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของหมอกควันที่เกิดขึ้น ด้วยการนำเศษวัสดุทางการเกษตรมาผสมกับมูลสัตว์ และปล่อยให้ย่อยสลายเองตามธรรมชาติ กลายเป็นปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกอง ช่วยลดอัตราการเผาและยังได้ปุ๋ยที่อุดมไปด้วยธาตุอาหารไม่แพ้กับปุ๋ยเคมี
ทีเนี้ยพอมาเข้าร่วมโครงการเขาขี้ฝอยโมเดลเนาะเราก็รู้ถึงประโยชน์ของมันน่ะ ก็ใช้วิธีการเก็บมาทำปุ๋ยเป็นการลดรายจ่าย คือความแตกต่างที่เห็นก็คือจากเมื่อก่อนเนี่ยเนาะก็จะมีอย่างเช่นพอเกี่ยวข้าวปุ๊บเนี่ยทุกคนก็จะจุดฟางกันละ แต่ตอนเนี้ยเราเห็นภาพเหล่านั้นนะลดลง คนที่เคยเป็นภูมิแพ้ก็ลดลงอ่ะถือว่าเป็นตัวชี้วัดได้อันหนึ่งเนาะ
นอกจากลดการเผาแล้ว คนในชุมชนยังร่วมมือกับวัดทุ่งนาไทย ด้วยการใส่บาตรปิ่นโต ที่สามารถช่วยลดปัญหาขยะในชุมชนได้ และยังมีปิ่นโตที่สูงที่สุดในโลกจัดตั้งอยู่ภายในวัด ซึ่งจัดทำขึ้นโดยพระครูอุทัยนวเขต เจ้าอาวาสวัดทุ่งนาไทย เพื่อเป็นสัญลักษณ์ไว้เตือนใจ ให้ลดละเลิกการใช้ถุงพลาสติกอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญนั่นคือกิจกรรมขยะบุญ คือการทำบุญโดยไม่ต้องใช้ปัจจัย ซึ่งมีแนวคิดมาจากการแยกขยะภายในครัวเรือน ก่อนนำไปแลกเป็นบุญเพื่อนำรายได้เข้าวัด และกลับมาพัฒนาชุมชนในรูปแบบต่างๆ ทำให้คนในพื้นที่ได้เรียนรู้คุณค่าของขยะ และเห็นผลลัพธ์ของการเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยตนเอง
ถ้าคุณมีขยะอยู่แล้ว คุณสามารถที่จะมาเป็นขยะบุญต่อบุญของคุณได้ เราสามารถที่ว่าช่วยวัดเอาไปเป็นปัจจัยค่าน้ำค่าไฟ ทุนการศึกษาเด็กตรงนี้ได้แล้ว ฝากถึงชุมชนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นชุมชนเราหรือชุมชนอื่นเนี่ย ถามว่าทุกคนประสบปัญหา นับวันเนี่ยความแห้งแล้งก็เกิดขึ้น ภัยธรรมชาติเกิดขึ้น รวมทั้งเดี๋ยว พี เอ็ม ก็ต้องกลับมาฝากเราอาจจะทำในในในพื้นที่เล็กๆก่อน พื้นที่เล็กๆอาจจะให้ความรู้ความเข้าใจกับชาวบ้านครัวเรือน แล้วก็ขยายออกมาเป็นชุมชน ผลที่ตอบแทนมาได้อาจจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อันนั้นมันถือว่าเราทำแล้วมันได้ผลดีกลับมา
เขาขี้ฝอยโมเดลอาจเป็นเพียงจุดเล็กๆบนแผนที่อุทัยธานี แต่เป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ของการเปลี่ยนแปลง ที่ชุมชนตระหนักว่าการจัดการสิ่งแวดล้อมไม่ใช่หน้าที่ของใครคนหนึ่ง แต่เป็นการรับผิดชอบร่วมกันของทุกคนในชุมชน ยันยงแก่นเพิ่มถ่ายภาพ วรินทร์คุ้มชนะ ทีมข่าว เอ็น บี ที พิษณุโลก รายงาน